เอาซีรีส์ที่จะได้ดูคืนนี้ไม่ต้องรอถึงร้อยปีแล้วค่ะสำหรับซีรีส์ Century of Love ปาฏิหาริย์รักร้อยปี คุณผู้ชม โอ้ยหลายคนดีใจมาแล้ว ตอนแรกเลยคืนนี้วันบันเทิงมีภาพพิเศษเป็นเบื้องหลังการถ่ายทำก่อนที่คุณผู้ชมจะได้ดูกัน เรียกว่าเป็นฉากไฮไลท์เด็ด ๆ กันเลยนะคะ ที่ทั้งสองนักแสดงนำอย่างต้าห์อู๋แล้วก็ออฟโรดเนี่ยตั้งใจมากเพื่อให้ตรงตามที่พี่หวอวรวิทย์ผู้กำกับเขา brief มา แต่ค่ะแต่คุณผู้ชมดูภาพ พอถ่ายจริงไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ทั้งต้าห์อู๋แล้วก็ออฟโรดเลยนะ เกร็งจนเส้นเลือดคือปูดขึ้นเต็มมือเต็มแขนนะคุณผู้ชมมันเห็นชัดมาก จนทีมงานต้องหยุดถ่ายกระทันหันค่ะ เพราะเวลากล้องจับแคบไปแบบนี้มันเห็นชัดมากภาพจะดูไม่สวยอะเพราะอะไรถึงเกิดแบบนี้ให้ทั้งคู่เล่าให้ฟังค่ะ
คือตอนนี้ผมกับออฟโรดคือตัว lean มาก มันก็เลย
อ๋อ ก็เลยเห็นชัดเนาะ
ใช่ มันน่ากลัว เมื่อกี้เราจับมือเมื่อกี้ไม่เก่งครับเราจับมือกันอย่างนี้
ไม่ได้เกรงใช่ไหม อ๋อมันเลย
วิธีที่ทำหายก็คือหนึ่งสองสาม ดึงผ้ามันติด
อ๋อ
กระดิ่งมีกี่อัน
ติด หายแล้ว
กระดิ่ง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 
ได้ไหมดึงอามาหนึ่งสองสามอย่าหายแต่ว่าหายแป๊บเดียว
ไม่ได้เกรงครับ ถ้าเกรงมันจะอยู่อย่างนี้
อ๋อ
ถ้าเก่งจะอยู่ถ้าเก่งเราจะเห็นบ้าง
นี่
นี่อุตส่าห์ไม่เกรง
ถ้าอยากเห็นกล้ามไปดูในซีรีส์ครับผม
นี
Century of Love
่
จริงๆ ยังไม่ต้องเห็นกล้าม เห็นแค่เส้นเลือดก็เท่มากแล้วค่ะ <laughs> คุณผู้ชม ถ้าอยากเห็นกล้ามล่ำๆ ก็ต้องห้ามพลาดนะคะ ซีรีส์ค่ะ Century of Love ปาฏิหาริย์รักร้อยปี นี่เป็นซีรีส์แฟนตาซีโรแมนติกดราม่าที่เรียกว่าครบทุกรสแน่นอน เพราะคุณผู้ชมเป็นผลงานจากทีมผู้สร้างนี่ คุณชายค่ะ และซีรีส์ Law of Attraction ที่เคยสร้างความประทับใจให้คุณผู้ชมมาแล้ว เพราะฉะนั้นตั้งแต่ดูข่าวเนี่ยเป็นต้นไปคุณไม่ต้องเปลี่ยนช่องแล้วเลย ซีรีส์ Century of Love ปาฏิหาริย์รักร้อยปี รอติดตามได้เลยเขาจะรักอยู่ไหมถ้าเธอไม่ใช่คนเดิม <laughs> เริ่มตอนแรกนะคะ คืนนี้สองทุ่มครึ่งค่ะ